สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพ่อยุทธครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดเบิ่งไหวฟังไหวเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับตัวเลขที่บ่าวหน่องให้หรือความฝันที่บ่าวหน่องบอกสู่ฟังมันเป็นแนวทางครับมักจังซื้อเอาคันบ่มักก็ผ่านได้ครับบ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้เนาะว่าเฮาสิซื้อเลขตัวใดเพราะว่าผู้ใดให้มากก็คือแนวทางทั้งนั้นครับผมบ่าวหน่องก็บังคับให้บ่ได้ฝันบ่าวหน่องหรือว่าฝันผู้ใดก็สร้างก็อยู่ที่มักส่วนตัวของแต่ละคนนะครับเนาะบ่าวหน่องได้คุยกับพ่อยุทธเพิ่นว่าพอฝันแล้วบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่นบ่าวหน่องว่าฝันมื้อใดล่ะพ่อฝันมื้อวันวันพระเพิ่นว่าฝันมื้อวันพระคืนวันพระบัดนี้เพิ่นบอกว่าจักสิเป็นจังใดเด้อบ่าวเอ้ยแต่ว่าพอฝันในฝันนั่นเด้อเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะเพิ่นก็เว้าบ่ยาวดอกเพิ่นก็เว้าคร่าวๆแล้วก็ให้ตัวเลขมาพอฝันว่าพ่อเห็นต้นโพธิ์ใหญ่เพิ่นว่าต้นโพธิ์ใหญ่ใหญ่แฮงจักสิว่าใหญ่ส่ำใดบ่าวหน่องขนาดเอาคนเอาคนเป็นสีเป็นเศร้ามาจับแขนกันน่ะไปโอบต้นต้นโพธิ์นั่นก็ยังบ่ถึงกันเพราะว่าคือสิใหญ่แฮงแท้เกิดมาก็บ่เคยเห็นต้นโพธิ์หยังสิใหญ่ปานนี้จักเทื่อว่าซั่นบัดนี้เห็นเห็นเห็นไอ้คนหนึ่งยืนอยู่หน้าต้นโพธิ์เห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าต้นโพธิ์เป็นคนกลางๆคนเพิ่นว่าสินะคนประมาณสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยเพิ่นว่าย่างมาหาพ่อใหญ่เพิ่นว่ามาแต่ทางใดล่ะเพิ่นว่าพ่อก็เลยว่าโอ้ยจักสิว่ามาแต่ทางใดล่ะมามานี่ก็เห็นต้นโพใหญ่โดดว่าซั่นบัดนี้ผู้ชายคนนั้นเพิ่นก็เลยดึงแขนพ่อมานี่มาเบิ่งหยังนี่เพิ่นว่าสิเอาหยังให้เบิ่งเพิ่นว่าสินะพอบัดดึงแขนพ่อแล้วปึ๊บเพิ่นก็ย่างมาหน้าต้นโพมันสิมีคล้ายๆลักษณะเพิ่นว่าหม่องต้นโพหม่องนั้นมันมันมีลักลายลักษณะแบบพื้นเรียบๆเพิ่นว่าสินะบัดนี้ผู้ชายคนนั้นเพิ่นก็เลยถือใบโพธิ์มานะใบหนึ่งหยิบเอาใบโพธิ์มาใบหนึ่งเอาไปตีลงหม่องหม่องหม่องต้นหม่องหม่องโคนต้นที่ที่เพิ่นที่เพิ่นเห็นน่ะตีอยู่ประมาณสี่ห้าเทื่อนี่ล่ะตีมาแล้วปุ๊บตัวเลขมันก็ขึ้นเพิ่นว่าตัวเลขมันก็ขึ้นโตบักใหญ่เลยแดงจึ่งครึ่งเลยว่าซั่นพ่อก็เลยว่าห่วยมันคือมีตัวเลขขึ้นมาเพิ่นน่ะพ่อบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าใหญ่เจ้าเบิ่งเอาเจ้าเบิ่งเอา วันนี้พ่อก็เลย ชะเง้อข้อไปเบิ่ง เลขมันขึ้นชัดแห้งบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่น เลขขึ้นในต้นโพธิ์นั่นเด้อเพิ่นว่า ห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ดนี่คือเลขขึ้นในต้นโพธิ์ เพิ่นว่าโอ้มันชัดแห้งบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่นปานมีคนเอามาเขียนไว้ตอนแรกบ่เห็นเด้บัดนี้คนผู้ชายคนนั้นเพิ่นเอา หยิบหยิบใบใบใบโพธิ์มาน่ะเอามาตีสองสี่ห้าเทื่อนี่ล่ะ เพิ่นว่า เอามาตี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 ตัวเลขมันก็ เริ่มชัดขึ้น บัดนี้พ่อก็เลย แล้วผู้ชายคนนั้น ก็จับมือพ่ออีกเทื่อนึงพ่อก็สะดุ้งตื่นขึ้น พ่อก็เลยลุกมาเขียนเลขให้เบิ่งเออลูกพ่อก็เลยลุกมาเขียนเลขไว้ แล้วก็บอกให้เฒ่ายายเราฟังเล่าว่า อัน มีคนมาบอกเลขให้พาไปให้ไปเบิ่งเลขอยู่อันต้นโพธิ์ว่าซั่น เลขห้าสามเจ็ดว่าซั่น เฒ่ายายเราก็เลยว่าก็ซื้อไว้เบิ่งติเพื่อมีโชคเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เจ้าก็คนฝันแม่นอยู่ตัวว่าซั่น เพิ่นว่าก็ลองเบิ่งละเพิ่นว่า ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดครับผมเลขพ่อยุทธครับห้าสามเจ็ด สุดท้ายปกตินั้น ทุกงวดมาเพิ่นส่วนมากสิเป็นเลขสองตัวเนาะแต่ว่ามางวดนี้มื้อนี้เพิ่นเพิ่นได้เลขสามตัว เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่า ให้ลองพิจารณาเอาเพิ่นว่า ห้าสามเจ็ดว่าซั่น พ่อก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพื่อ อัน สิได้เบิ่งตัวเลขลุ้นไปนำกันถ้าซื้อลอตเตอรี่มันก็สิได้ลุ้นหลายรางวัลแล้วว่าประมาณนี้ แล้วก็สิหาซื้อทั้งนอกไว้นำ อ่าผู้ใดมักเลขพ่อยุทธ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อห้าสามเจ็ดครับ มักบ่มักพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงตัวเลขให้เบิ่งเดี๋ยว ก็สิขอตาไคร้เพราะว่าหลายคนเพิ่นทักมาแล้วเพิ่นว่าขอตาไคร้แนวซั่นเดี๋ยวเลขเดี๋ยวเลขมันสิอั้นเดี๋ยวมันสิไปหาลอตเตอรี่บ่ได้ว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องขอตาไคร้ให้ก็เดี๋ยวสิ ลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้องวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันศรัทธามีบารมีเกิดครับผม บ่าวหน่องก็ลงเลขหลวงปู่ให้แล้วเนาะ ลงเลขหลวงปู่ให้แล้วลงเลขแม่ฮันนี่ให้แล้ว แล้วก็เลขฝันแต่ละคนบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่ง หมดทุกคนนั่นล่ะ นะครับเนาะ หลายคนก็รอ เลขวิ่งเจออน เลขวิ่งเจออน ก็เข้าดี งวดนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันฮู้บ่ทันได้คุยกันว่า เพิ่นสิแล่นเพื่อนบ้านตัวใด เพราะว่าเพิ่นก็เล่นของเพิ่นตลอดเนาะเพิ่นเลขแต่ว่าเลขเพิ่นก็เข้าตลอดเด้เลขเจออนเมืองเลยอ่ะ ก็ลองเบิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ ลงในช่องหน่อยให้เบิ่งนะครับเด้อ ไอ ในช่องชุมชนว่าเลขวิ่งเจออน ของเพื่อนบ้านของเพิ่นสิวิ่งตัวใด ก็เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันก็ค่อยติดตามคลิปต่อๆไปของบ่าวหน่องนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดครับผม ห้าสามเจ็ดนี่คือเลขพ่อยุทธครับ มักบ่มักพิจารณาเบิ่งเด้อ เลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว แล้วก็บางคนก็ได้ โชครายวัน บางคนก็ได้โชคเพื่อนบ้าน บ่าวหน่องก็ดีใจนำขอแต่ว่าซื้อตัวใดซื้อมือใดหรือว่าซื้ออีหยังก็ขอให้ได้มีโชคทุกๆมือครับ บ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคนั่นล่ะ เดี๋ยว พระหลวงปู่บางคนก็ถามมาว่ายังเหลือบ่ ยังเหลืออยู่นะครับพระหลวงปู่ก็ยังมีให้บูชาอยู่บ่ว่าจะเป็นพระบูชา อันขนาดสามนิ้วครึ่ง มีทั้งเหรียญแล้วก็ตะกรุดนุนดวง บ่าวหน่องก็มีให้บูชาคือเก่าครับถ้าผู้ใดอยากได้อยากบูชาไว้จะเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าสิบูชาพระไอ้บูชาพระรูปหล่อเอาไปไว้ในรถก็ได้ หลายคนก็ เอาไปไว้ในรถเกิดปาฏิหาริย์หรือว่า ฝันเห็นปู่ก็หลายคนครับ แต่เดี๋ยวบ่าวหน่อง สิไปเอามาบอกสู่ฟัง พี่มุกดา ก็ฝันเห็นหลวงปู่อีกแล้วงวดก่อน ถือ มา บัดนี้ เพิ่นก็มาซื้อเพื่อนบ้านก็ถือสามตัว ซื้อสามตัวทะเบียนรถเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าบ่ฮู้แม่บ่าวหน่องช่วงนี้ฝันเห็นหลวงปู่ฝันเห็นหลวงปู่ยามใดได้โชคยามนั้นว่าซั่น พี่มุกดาครับถ้าผู้ใดจำได้ เลขรถเพิ่น เข้าเลขใหญ่แล้วก็เลขเพื่อนบ้านก็เข้าสามตัว ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึงครับเพิ่น ฝันแบบใดหรือว่าฝันดี บ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าสู่ฟังคือเก่าอันนี้ก็รอเพิ่นอยู่ครับทักเพิ่นไปหาเอ่อทักไปหาเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวฝันอยู่บ่าวหน่องแต่ว่ามันยังบ่ชัดเพิ่นว่าจังซี่นะก็เดี๋ยวให้ฝันชัดๆก่อนจังสิมาบอกสู่ฟัง คอยติดตามนะครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา บารมีหลวงปู่สวง ตาไคแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ